คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทอีกแล้วนะวันนี้น้องแนทจะมาเล่นเกมมาจองมาใจนะทุกคน อันนี้มาจองหนึ่งนะของค่าย PG นะทุกคน โอเค มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆกันก่อนดีกว่า มันจะเป็นสัญลักษณ์นะอันนี้สัญลักษณ์ Y นะทุกคน เป็นรูปก้อนทองนะ อันนี้คือสัญลักษณ์ scatter นะ เป็นสีทองทองแดงๆนะ โอเค ต่อไปสีเขียว สีแดง สี่เหลี่ยม อ่ะทุกคนดูเอานะ โอเค ดูกันในเกมดีกว่าง่ายดีนะ ขอให้มันจ่ายอย่างเดียวทุกคน โอเค scatter ต้องลง 3 ตัวนะคะ ถึงจะเข้า feature ถึงเข้า free game นะทุกคนจะได้มาฟรีมา 12 หมุนนะโอเค ปะไปลองเล่นกันเลยวันนี้ เดี๋ยวจะลองเล่นมาจอง 2 ให้ดูด้วยนะ โอเค อันนี้ วันนี้พกทุนมาที่ 5,000 นะ วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ 5,000 นะคะ ทุกคนมาลองเล่นกันเลยขออนุญาตไล่ bet ก่อนนะ ไป bet 10 ก่อนเลยปะ bet 10สัก 30 หมุนนะเหมือนเดิมเลยปะเปิดเชอร์โบไปเลยค่ะทุกคน มา ข้างบนมันจะเป็นตัวคูณนะคะ เนี่ยถ้ามีการจ่าย ถ้าจ่ายแบบไหลๆอ่ะมันก็จะไปที่คูณ 5 นะทุกคน โอเค ช่องมาดูน้อยๆเนาะ ช่องมาดูน้อยๆไหมเหมือนมาจองสองช่องมันเยอะกว่านี้ปะถ้าหนูจำไม่ผิดนะ โอ้ scatter ตั้ง 3 ตัวนะ ถึงจะเข้า free game นะทุกคน เกมนี้ซื้อได้หรือเปล่า เหมือนจะซื้อไม่ได้นะ เหมือนจะซื้อไม่ได้นะซื้อไม่ได้ก็ปั่นเอาค่ะ ปั่นเอาค่ะ อู้โอเค อู้ bet 10นะ free game มา bet 10ทุกคน เวอร์มาก ปั่นไม่เท่าไหร่เข้าลดนะลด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 สวยมากค่ะสาว ดีมากคุณนา โอเคคูณ4โอ้ไม่ค่อยไหลเลยอะขอไหลๆหน่อยอีก10หมุนสุดท้ายนะ ขอไหลๆหน่อย ขอกำไรหน่อยแล้วกัน ขอกำไรหน่อยแล้วกันวันนี้ จะได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า 2มา โอ้โห ไม่มา ไปขีดยาวๆ โอ้วายนะวายดีวายดี โอเควายดีนะ โหคูณ10แล้วเมื่อกี้นี้ แต่มันไม่ไหลอะเซ็งเป็ดเซ็งไก่เลย อีก3หมุนสุดท้ายโหจ่ายเบาเกิน จ่ายเบาเกิน bet 10นะทุกคน เข้า free game นะ ปั่นเข้า free game นะ bet 10โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย สภาพโหเข้า free game ทั้งทีนะ ได้มาเท่านี้เอง อุ๊ยอู้ขาดตัวเดียว โอ้มันต้องบึ้มบึ้มเนาะ มันถึงจะลงมานะ
2倍。
โอเค bet 10เหลืออีก5หมุนสุดท้าย โอ้โห ไหลอย่างเร็ว ไหลเป็นน้ำ อุ๊ย bet 10เข้า free game รอบ2แล้วทุกคน รอบที่2แล้ว รอบแรกไม่ได้กำไร เอ้ย ไม่ใช่ดิ รอบแรกมันจ่ายมาน้อย ไม่แตก ไม่แตก รอบแรกไม่แตก รอบนี้จะแตกหรือเปล่า มาลุ้นกัน โอ้เหลือ9หมุนสุดท้าย อย่าว่าวสิ อย่าว่าวสิสาว มา
4倍，
โอเค อันนี้ยังได้อยู่
6倍，
2มา อูไม่มา อันเนี้ย ที่มี2อันยาวๆอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้ เรียกตามใจเราเลยแล้วกัน โอเคเหลือ5หมุนสุดท้าย โอ้หนักกว่าไม้ที่แล้ว หนักที่มากว่าไม้ที่แล้วสบอ เป็นเศร้านะ2หมุนสุดท้าย เอาไง โห จบแน่ จบแน่แม่จ๋า โอ้ สภาพ จ่ายน่าเกลียดเกิน จ่ายน่าเกลียดเกิน ว่ารอบที่แล้วแบบแย่แล้วนะ รอบนี้แย่กว่านะทุกคน ใครให้มากกว่านี้ไหม มีใครให้มากกว่านี้ไหม ขออนุญาตไป bet ยี่นะคะ สัก30หมุนนะ วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ 5,000 นะทุกคน 5,000 นะ อุ้ยลง อู้ลง อู้เห็นห่างมาแล้วนะ เห็นห่างมาแล้วนะ อุ้ย อู้เข้า free game ดีว่ะ วันนี้ PG มานะ วันนี้มาจองมาใจมานะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห เข้า bet ยี่นะทุกคน ไหลหน่อย โอ้โห สภาพ โอ้ สภาพเกม โอ้ เข้า free game อย่างดีเลยนะ แต่แบบมันไม่จ่ายทุกคน โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่
6倍，
ไม่น่ามีตัวอะไรจ่ายแล้ว 4หมุนสุดท้าย
4倍，
โอ้ 2ไม่มาละแถว1จ่ายอีกไหมเนี่ย 2หมุนสุดท้ายไม่น่าจ่ายแล้วมั้ง โอเค อันนี้ได้อยู่นะ โอเค วายแถว2 โอ้ วาย โอ้ วายได้ใช้ ช้าแท้ จ่าย delay เกิน <laughs> delay นึกว่ามันไม่จ่ายแล้วนะ โอเค โอเค ถือว่าได้อยู่ อันนี้ได้อยู่นะ ได้มา 522 นะทุกคน ดีกว่าอีก2ไม้แรก <laughs> ยังดีกว่าอีก2ไม้แรกนะ อุบาทเกิน โอเค bet ยี่ ตอนนี้ bet ยี่นะคะ อีก17หมุนนะ เดี๋ยวลองเพิ่ม bet กัน
2倍
มันจะเข้า free game ทุกไม้เลยไหมล่ะ เดี๋ยวมาลองดู อู้ เมื่อกี้2ตัว อู้ 2ตัวแล้วทุกคน มาไหม อู้ ไม่มา อู้ สีทองอยู่ข้างบน แต่ไม่น่าใช่ scatter นะ ยังไง ยังไง
8万，
ยังไงเอ่ย7หมุนสุดท้ายขอดีๆนะโอเคได้สี่เหลี่ยมนี้ได้ตัวนี้เกิดเป็น Y นะ ลุ้นตัวหน้าโอ้ไม่มี โอเค2อันนี้ได้ โอ้ฟรีเกม scatter ลงแต่มันต้องการ3ตัวเนาะ Y จ่ายไม่ถึงแน่นอนไกลเกิน โอเคมาเพิ่ม bet เลยแล้วกันมาเพิ่ม bet นะไปที่ bet 30เลยนะทุกคน โอเคปะ ปะ อุ้ยลงไหมอ่ะอุ้ยอุ้ยเสียดายทุกคนนึกว่าจะลงซะแล้วเห็นไหมแถวหน้าเห็นหางเห็นหาง โอเควายแบบนี้ก็สวยดี วายแบบนี้ก็สวยดี ยังไงยังไง
八万，
มาก โอ้เมื่อกี้เกือบเข้าฟรีเกมอยู่แล้วเสียดายมากทุกคน
八万，
ใส่เบียร์เสียดาย ว่าวรัวๆแล้วตอนนี้ วายได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้
八万，
มันจะเข้าฟรีเกมบ่อยอยู่นะเนี่ยตั้งแต่ปั่นมา bet 10นะ เข้ามา3รอบแล้วนะฟรีเกมอะ แต่จ่ายเบาค่ะ มาเพิ่ม bet เพิ่ม bet สู้ค่ะสู้มันสู้มัน สู้มันค่ะหญิง ขออย่ายอมแพ้ อุ้ย
白板，
เหลืออีก20หมุนสุดท้ายนะคะทุกคน20หมุนสุดท้ายนะกับ bet 40แล้วนะเราไล่กันมาตั้งแต่ bet 10ตอนนี้ bet 40แล้วนะ ค่อยไล่ไปค่อยไล่ไป อู้มันต้องมีสักช็อตนึงเนี่ย โอเควายแบบนี้ได้ใช้หรือเปล่าโอเคยังได้อยู่นะขอไอ้สองขีดมานะเต็มจอเลย โอเค เหลือ9หมุนสุดท้ายค่ะทุกคน เหลือ9หมุนสุดท้ายนะ9หมุนสุดท้าย สวัสดีคนดูทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะสวัสดีเด้อก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้น้องแนทด้วยนะคะคลิปนะอยากดูเห็นน้องแนทเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะทุกคนคอมเมนต์ขอกันเข้าไว้ได้นะเดี๋ยวแนทเล่นให้ดูแล้วก็ลงคลิปให้ดูนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปให้หนูด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมา เล่นให้ดูนะ เกมไหนดีนะ อุ้ย bet 50แล้วนะเนี่ย bet 50แล้วนะ
红中，
โอ้สวยอันนี้สวยอุ้ย scatter มีข้างบน โอ้แต่ลงมาตัวเดียวขออีกตัวได้ไหม โอ้
白板，
โอ้โห
两倍
ยังไงยังไงโอ้ยังจ่ายอยู่ยังจ่ายอยู่สวย คูณ3แล้วกับ bet 50เริ่มไหลดีนะ bet 50นะ โอเคขออันนี้แถวหนึ่งได้ไหมเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้อะเหมือนล่มนะอันนี้แหละ
八万，
เมื่อกี้ไม่มานะ โอเคขอเพิ่มเป็น bet 100สัก30หมุนปะถ้าไม่ได้พอแล้ว เพิ่ม bet 100เลยสัก30หมุนนะ ถ้าไม่ได้พอแล้วถ้าไม่ได้พอเลยเลิกถ้าไม่เข้า free game ต้องเลิกนะ เพราะว่ามันน่าจะหมดพอดีไงทุกคน
八万，
<laughs> หมดพอดีนะ
八万，
สี่เหลี่ยมไม่น่ามา อุ้ยเกือบมาแล้วเมื่อกี้นี้เสียงตรึ้งดังลงมาแล้วนะ มา2ตัวนะ เนี่ย โอ้โหอย่าว่าสิขอ free game bet 100หน่อยได้ไหมขอร้องล่ะ10หมุนสุดท้ายทำได้ไหม
白板，
โอ้หมดว่ะหนูว่า โอ้มันจ่ายคืนมาอยู่
两倍，三倍
คุณสามหมุนสุดท้าย
两倍
ตรงไหมอ่ะ โอ้โห
两倍
เสียดายอ่ะโอ้อันนี้ไม่มี
三倍
โอ้ไม่ใช่โอ้ยังได้อยู่
白板，五倍
เอาไงดีทุกคนอีก30 หมุนไหม
大家小心，我听牌了。
อีกสัก30 หมุนไหม โอ้ ไป30หมุนปะ ท้ายสุดท้ายท้ายสุดแล้วจริงๆอันเนี้ยจริงๆเลยมาเดโมมาเดโม
红中，
โอ้5ไม่มา โอเคให้โอกาสมันอีกนิดนึงให้โอกาสมันอีกนิดนึง ตอนแรกมัน free game มันลงดีอยู่นะหนูยังแบบ คิดว่ามันจะลงมาอีกนะ
八万，
อุ้ย2ตัว โอ้น่าจะมีข้างล่างอีกสักตัวเนาะข้างบนอุตส่าห์ลง2ตัวแล้ว โอเคสวย โอ้ได้เลิกแน่เลยได้เลิกแน่เลยอ่ะ free game ไม่น่ามาแล้วทุกคนโคตรเซ็งเลย โอเค2ใจต่อมาอุ้ยอุ้ยจะลงไหมอ่ะ โอ้อยู่ข้างบนกันทั้งนั้นเลยเสียดาย โอ้มันตั้งใจจะไม่เข้าแหละน่าเข้าแล้วนะเข้าบ่อยเข้าบ่อยไปแล้วนะ bet 10นะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าสรุปโดนนะทุกคนโดนนะมาจอง1นะโอเคเดี๋ยวเล่นมาจอง2ให้ดูด้วยนะเดี๋ยวรอดูคลิปนะทุกคนเดี๋ยวเล่นแล้วลงให้ดูนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขาดทุน ขาดทุนค่ะ <laughs> โดนยับยับเลยนะ ทำท่าเข้าฟรีเกมดีแต่ไม่จ่ายนะ พอเพิ่ม bet สูงๆหน่อย หนักเลย โอเค ลากันไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยากเห็นเล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้าไว้ได้นะทุกคน โอเค สวัสดีนะ สวัสดีเด้อ สวัสดีนะคะ จุ๊บมั่ว จุ๊บมั่ว